สำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยก็จะทำเป็นเมนูเมลอนนมสดคาราเมลเย็นนะคะโหยกลิ่นเมลอนแบบฟุ้งขึ้นมาเลยอะกลิ่นคาราเมลค่ะ หอมๆมันๆบวก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เมนูอร่อยอร่อยกันอีกแล้วค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยก็จะทำเป็นเมนูเมลอนนมสดคาราเมลเย็นนะคะ หน่อยก็จะมาแชร์ทั้งสองสูตรเลยค่ะสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าค่ะ ว่าเรามีอะไรกันบ้างนะคะ มาเรามาดูเลยค่ะ วัตถุดิบตัวแรกนะคะ นั่นก็คือไซรัป senorita นะคะ เป็นกลิ่นเมลอนค่ะเนาะอ่ะต่อไปค่ะก็จะเป็นซอสคาราเมลนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าทางร้านเรานะคะก็จะใช้เป็นของ davinci ค่ะ ต่อไปเลยค่ะก็จะเป็นนมสดรสจืดนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าหน่อยใช้เป็นของ เอ็ม Milk ค่ะอ่ะ ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นนมผสมนะคะ นมผสมก็คือนมข้นหวานสองกระป๋องค่ะ นมข้นจืดหนึ่งกระป๋องนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะอ่าแล้วต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าซอสคาราเมลนะคะ หน่อยได้แบ่งใส่มาเป็นขวดเล็กๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ นมสดนะคะสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ หน่อยก็จะใช้มาอยู่ที่ สี่ ออนซ์ค่ะ อ่า สี่ ออนซ์นะคะ หน่อยก็จะใส่เมลอนค่ะอยู่ที่ สอง ปั๊มนะคะ สอง ปั๊มก็คือ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ หรือว่าครึ่งออนซ์ อ่า สองปั๊มเต็มๆเลยนะคะ เราใส่ไซรัปไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ นมผสมค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะเราก็ใส่มาทั้งหมดค่ะ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร นะคะ ปึ๊บ อืม อ่า นะคะ เดี๋ยวเราก็มาคนกันเลยค่ะ นะคะ ปึ๊บ นี่เลย สีออกแนวละมุนละมุนนิดนึงนะคะ จะไม่ได้แบบออกแนวเขียวเกินไปนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาปั๊มฟองนมไว้นะคะ ตัวนมค่ะ พี่เชอร์เย็นนมก็ต้องเย็นนะคะ ใส่มาครึ่งแก้วค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมา top อยู่ด้านบนนะคะ นี่เลย อ่า นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ค่ะ ในสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ เราก็จะต้องมีคาราเมลด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้คาราเมลค่ะ ที่หน่อยจะนำมาใส่เลยก็คือ เราจะราดไปแบบข้างๆแก้วนะคะ ปึ๊บ อ่า ตกแต่งแก้วให้สวยงามค่ะ หน่อยก็ราดไปเลยนะคะ อ่า นะคะ เราจะวนไปก้นแก้วนิดนึงก็ได้ค่ะ ปึ๊บ นี่เลย ได้แบบนี้นะคะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ นี่เลยนะคะ เอาแค่เต็มแก้วก็พอค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเทลงไป อ่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ top หน้าด้วยฟองนมค่ะ เนาะ นี่เลย แล้วเราก็มามาร์กหน้านะคะ นิดนึงค่ะ เราอยากจะทำเป็นรูปอะไรดี หัวใจดีกว่า หรือว่าดาว ปุ๊บ อ่ะ หน่อยก็จะทำเป็นดาวนะคะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ นี่เลย อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็มาทำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันเลยดีกว่าค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะเทนมสดรสจืดนะคะ มาอยู่ที่ เอ่อ เจ็ด ออนซ์นะคะ ปึ๊บ แล้วเราก็มาใส่ไซรัปค่ะ senorita นะคะ สามปั๊มนะคะ สามปั๊มก็ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะทุกคน สอง สาม อ่า แล้วก็นมผสมค่ะ นมผสมนะคะ หน่อยจะใส่มาที่ หนึ่ง ออนซ์ค่ะ แล้วก็คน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 ค่ะ ให้เข้ากัน คนเข้ากันเสร็จปุ๊บค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตกแต่งแก้วเหมือนเดิมค่ะ สำหรับสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ราดลงไป ใครชอบเยอะๆ ราดเลยเยอะได้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ไปใส่น้ำแข็งค่ะ ใส่ลงมานะคะ ชึบ แล้วเราก็มาท็อปฟองนมค่ะ อ่า อันนี้หน่อยก็เอาลายเบสิกเลยค่ะ วาดไปค่ะ ปุ๊บ ปิดฝา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ อืม เป็นไงไงบ้างคะ ง่ายไหมคะ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงค่ะ เราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์กันก่อนเลยดีกว่า เอาหน่อยขอขอแบบคนนิดนึงก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเขาจะตกไปอยู่ด้านล่างเยอะ อืม โหยกลิ่นเมลอนแบบฟุ้งขึ้นมาเลยอะทุกคน ไม่ดีมากเลย ปกติไม่เคยกินแบบนมกลิ่นเมลอนนะคะ แต่ก็อุ๊ยมันมันดีอะ อืม พอดูดไปครั้งแรกค่ะ มันก็จะมีความเป็นนมเมลอนนะคะซะส่วนใหญ่เนาะ แต่พอเราดูดไปเรื่อยๆค่ะ มันจะมีความแบบกลิ่นคาราเมลค่ะ ไกลๆเข้ามานะคะ แล้วก็มีความแบบหอมๆมันๆหอมๆมันๆบวกกับกลิ่นเมลอนที่มันกระทบกันนะคะ โอ้ยมันดีมากเลย feel แบบดีมาก อืม เราเรามาดูสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันค่ะ ไม่ได้แตกต่างจากสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์เลยค่ะ ต้องบอกว่ามาแบบ feel เดียวกันเลยนะคะ แล้วก็มีความแบบหวานกำลังดีค่ะทั้งคู่เลยนะคะ ต้องบอกว่าเหมือนแบบเราไม่ได้แยกแก้วกันอะเหมือนมันมาด้วยกันนะคะเนาะหวานกำลังดีนะคะ ไม่ได้หวานจนมากเกินไป แต่หน่อยต้องย้ำนะคะว่ามันเป็นหวานสูตรปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าใครค่ะที่ไม่ทานหวานค่ะหน่อยแนะนำว่าให้ลดนมผสมลงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครค่ะชอบความกลิ่นเมลอนค่ะ เพิ่มเมลอนเข้าไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครค่ะชอบมีความเป็นคาราเมลสูงๆนะคะ ก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปค่ะ ซอสคาราเมลนะคะเนาะสามารถไปปรับสูตรนะคะกับร้านเราที่มีได้เลยค่ะ หรือว่าให้เข้ากับหน้าร้านที่เอ่อเป็น character ของตัวเองนะคะเนาะก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรค่ะ ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะไปอ่านนะคะ แล้วก็มาทำคลิปดีๆแบบนี้นะคะ เสนอให้กับทุกๆคนได้ดูกันอีกนะคะเนาะก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากไปด้วยค่ะ กับเมนูนมสดเมล่อนคาราเมลเย็นนะคะ ทั้งสูตร สิบหก ออนซ์และก็สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะสำหรับวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ